นะคะ Y Universe
Y Universe Award 2024 ค่ะ จะพูดว่ายิ่งใหญ่หรอ
ยิ่งใหญ่เป็นปีที่เท่าไหร่แล้วคะยิ่งใหญ่
เป็นปีที่ 4 แล้วค่ะ ก็จะพยายามให้มีทุกๆปีไป จริงๆต้องบอกว่างาน Y Universe Award ของเราเนี่ยมีมาทั้งหมดนะครับประมาณ 5 ปี แต่มันมีปีหนึ่งที่ติดช่วงโควิด ก็เลยไม่ได้ทำไป เว้นไปปีหนึ่งก็เลยครั้งนี้เป็นครั้งที่ 4 ค่ะแต่จริงๆมีมา 5 ปีแล้วค่ะพี่จอย
วันนี้ก็คือธีมนี่คือ
วันนี้ธีมจริงๆอ่ะ ถ้าเรียกสั้นๆ มันคือ celebrate wedding จริงๆ ตั้งใจว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยมาในธีมของ wedding หรือว่างานแต่งงาน เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราอยากให้ความสำคัญกับกฎหมายสมรสเท่าเทียมที่ผ่าน และทุกคนกำลังจะได้เซ็นลงไปบนใบเขาเรียกว่าจดทะเบียนสมรสในวันที่ 22 มกราคมนี้ ก็เลยรู้สึกว่าในงานเราเนี่ยก็เกิดขึ้นใกล้ๆระยะเวลาห่างกันแค่ประมาณ 1 เดือน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยอยากจะร่วม celebrate ไปกับการสมรสเท่าเทียมด้วยค่ะ
นึกว่าจะมาประกาศข่าวดีด้วย
ยังไม่มีการประกาศข่าวดีใดๆทั้งสิ้นแต่ข่าวดีของเราคือ วันนี้ทุกค่ายทุกสังกัดนะฮะที่ผลิตสื่อซีรีส์วายไม่ว่าจะเป็น GL หรือว่า BL ในประเทศไทยร่วมมือกับเราแล้วสำหรับงาน Y Universe Award ค่ะ ดีใจมากดีใจมาก
วันนี้มีทั้งหมด 20
วันนี้มีทั้งหมด 20 26 รางวัลค่ะ ใช่ค่ะทั้งหมด
ค่ะ
26 รางวัลค่ะ
เป็นไงบ้างคะกับการที่เราต้องคัดสรรมาเพราะว่าต้องบอกว่า ทั้ง BLGL ของเราเนอะเติบโต
ค่ะ
มาก
คือต้องบอกอย่างนี้ ถ้าหลาย ๆ คนถามว่าเป็นไงบ้างสำหรับการตัดสินหรือว่าการคัดเลือกแต่ละรางวัล ต้องบอกว่า เจมไม่เหนื่อยเลยค่ะ ไม่เหนื่อยที่นี่เพราะอะไรรู้ไหมฮะ เพราะว่าเจมไม่ได้ทำค่ะ เพราะว่าคนที่เป็นคนตัดสินคือคณะกรรมการที่เราเชิญมาร่วมตัดสิน ซึ่งปีนี้เนี่ยคณะกรรมการทั้งหมดมีทั้งหมด 7 ท่านด้วยกัน เจมเป็นแค่เหมือนกับคนที่เอาพวกเขา 7 คนมาชนกัน และให้พวกเขาเกิดการประชุมร่วมกัน แล้วก็ตัดสินผลรางวัลออกมา เพราะฉะนั้นเนี่ยมั่นใจค่ะว่ารางวัลของแต่ละรางวัล หรือว่าคนที่ได้รางวัลในแต่ละประเภทรางวัลของเวทีเราเนี่ยมันมาจากการมองเห็นถึงคุณภาพและศักยภาพของคณะกรรมการและบุคลากรที่อยู่ใน community ที่อยู่ในองค์กรของการผลิตสื่อซีรีส์วายแน่นอน เพราะว่าทั้ง 7 คนเนี่ยมีทั้งผู้กำกับ มีทั้งตัวแทนจากสังกัด มีทั้งตัวแทนผู้จัด มีทั้งตัวแทนแอปพลิเคชันสตรีมมิ่ง มีทั้งตัวแทน ในส่วนของคนเป็น acting coach มีทั้งคนเขียนบทที่มาร่วมกันตัดสิน แล้วก็ยังมีนักรีวิว นักวิจารณ์ มาร่วมกันตัดสินอีกด้วย ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนั้น ก็ตัดสินออกมาจนเดี๋ยววันนี้จะได้ลุ้นกันแล้วว่า ใครจะเป็นผู้ที่ได้รับรางวัลในแต่ละประเภทไปค่ะ
เราก็รู้เจมส์ก็น่าจะเห็นผลหมดแล้วเป็นยังไงบ้างคะกับสายตาที่เราแบบเอ๊ะมันตรงอกตรงใจไหม
เจมเห็นหมดแล้วเจมเห็นหมดแล้ว สำหรับแต่ละประเภทรางวัลสำหรับผู้ที่ได้รับรางวัลในแต่ละประเภทต้องบอกว่า ไม่ค้านสายตาแน่นอน แล้วก็ทุกค่ายทุกสื่อ ได้รับการให้เกียรติจากเจมเองแน่นอนเพราะว่าในกระบวนการแรกเริ่มในการนำชื่อของแต่ละซีรีส์ชื่อของแต่ละผลงานของแต่ละสังกัดเข้ามาเข้าร่วมในงานของเราเจมได้มีการแจ้งก่อนทาบทามก่อนขออนุญาตก่อนและทุกค่ายอนุญาตและให้ความร่วมมือกับเราหลังจากขออนุญาตเสร็จแล้วทุกค่ายที่ผ่านเข้ารอบไม่ว่าจะเป็นรอบแรกรอบ2รอบ3จนถึงรอบตัดสินเราจะมีการแจ้งทุกค่ายอย่างละเอียดและทุกค่ายจะได้รับข้อมูล Data ที่ ตรงไปตรงมาใช่ค่ะ
อ่า เอาง่ายๆเลยนะวันนี้ก็คือแบบว่าแฟนคลับมาเยอะมากเราจะกลัวแบบประกาศแล้วจะมีดราม่า
จริงๆกลัวว่าประกาศไปแล้วจะไม่ตรงใจแฟนคลับถามว่ากลัวไหมกลัวอยู่แล้วแล้วทุกๆปีก็โดนแบบนั้นเพราะว่าอย่างที่บอกอะลูกใครใครก็รักใครก็อยากให้ลูกตัวเองได้แต่สุดท้ายเจมเชื่อว่าถ้าเราอยู่บนพื้นฐานของการ
อ่า
respect ของเสียงของคนที่อยู่ในองค์กรหรือ respect ของผลตัดสินเป็นใจเราค่อนข้างเป็นประชาธิปไตยแล้วก็แบบเขาเรียกว่านับถือคำตัดสิน เจมมั่นใจว่าเวทีเจมจะเป็นอีกเวทีหนึ่งที่คำตัดสินค่อนข้างศักดิ์สิทธิ์มากๆแต่ที่สนุกค่ะพี่ๆค่ะที่สนุกมากๆคือวินาทีสุดท้ายก่อนปิดผลโหวต
<laughs> ยังไงคะ อ่า
เชื่อไหมว่าปีนี้ มันพลิกโพแบบเยอะมากเพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าบางคะแนนไล่นำมาตลอดที่หนึ่ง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  แต่พอ1นาทีสุดท้ายก่อนปิดผลโหวตคนที่อยู่ลำดับ5กลายไปได้ที่ 1คนที่อยู่ลำดับ4กลายไปได้ที่1คนที่อยู่ลำดับ3กลายไปได้ที่1คนที่อยู่บางคนนะขึ้นอันดับ1ทุกวีคตกมาเป็นที่ 2ก็มี
อ่าเช่น ใครนะ เช่น มา ใครนะเจมส์ใครนะคะ
โอ้ยมีหลายคนเลยค่ะมีหลายคนเลย บางคนงงมากว่าคะแนนหลังบ้านมาจากไหน เหมือนเขารอโหวตแค่1นาทีสุดท้ายเท่านั้นก่อนปิดโหวต
อ๋อเพราะว่ามีทั้งโหวตด้วย
มีโหวตด้วยแล้วก็มีคณะกรรมการตัดสินด้วยค่ะ
ตัวโหวตเนี่ยอาจจะเป็นอะไรที่แบบว่าจะเซอร์ไพรส์
ใช่ค่ะคณะกรรมการตัดสินก็ดุเดือดเช่นเดียวกันเพราะว่าที่1ที่2บางรางวัลห่างกันแค่1คะแนน เป็นอย่างนี้เลย
ไม่มีแบบว่าทิ้งห่างแบบโอ้โห
มีค่ะ
อ่า
มีบางรางวัลที่1กับที่2ห่างกัน10คะแนนก็มีค่ะ
ถ้าอย่างนี้แล้วพอหลังจากประกาศแล้วพวกนี้แล้วอะค่ะด้วยความที่แบบหนังหน้าโรงเนี่ยก็ยืนหยัดในส่วนของไปแล้วเราจะมีมาเปิดเผยรางวัลให้ทุกคนเห็นเอ๊ะเปิดเผยคะแนน
ค่ะ อยู่แล้วค่ะตอนนี้เจมรอเปิดเผยกราฟคะแนน ตอนเวลา ที่มันปิดโหวต ปุ๊บแล้วมันก็จะมีกราฟขึ้นมาในระบบกราฟนั้นจะได้เห็นต่อหน้าสาธารณชนค่ะ
อ่าพูดถึงรางวัลไปแล้วขอพูดถึงโชว์วันนี้หน่อยเรียกว่า
ค่ะ อันนี้ต้องขอโทษทุกค่ายทุกสังกัดที่ส่งรายชื่อน้องๆเข้ามาและขอใช้พื้นที่ของเราในการโชว์ในการแสดงศักยภาพเพราะต้องบอกอย่างนี้เลยว่าจริงๆนอกจาก14โชว์ที่อยู่บนเวทีวันนี้ยังมีอีกประมาณ 16 โชว์ที่ไม่สามารถขึ้นโชว์บนเวทีได้
แล้วเราก็จะยาวไปถึงพรุ่งเช้าไหม
เพราะว่าไม่งั้นเราต้องจัดกันจนพระบิณฑบาตจริงๆอันนี้คือเรื่องจริงเพราะว่าทุกๆค่ายอยากจะมาใช้พื้นที่ตรงนี้ในการโชว์มากแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาเป็นว่าปีหน้าเดี๋ยวเราจะทำการบ้านใหม่เพื่อให้ทุกค่ายได้มีส่วนร่วมแล้วก็ได้มาแสดงศักยภาพได้มาโชว์ตรงนี้กัน
มีโชว์ของเจมส์ด้วยไหมคะ
ค่ะ ไม่มีค่ะ
<laughs>
แล้วก็จริงๆต้องอัปเดตอย่างนี้หลายๆคนอาจจะยังเข้าใจผิดอยู่ว่างานนี้เป็นของหนังหน้าโรง
นี่แหละที่จะถาม
จริงๆต้องบอกว่างานนี้ไม่ได้เป็นของหนังหน้าโรง
เป็นของ
แล้วแต่งานนี้เป็นของ เจมส์ค่ะ
ยังไงคะที่มาที่แบบว่าหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าก็จะมีทักไปเนอะหนังหน้าโรงอะไรใดๆอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ หนังหน้าโรงเป็นองค์กรเจมส์เป็นบุคคล ค่ะงานนี้เป็นของเจมส์ค่ะ
<laughs>
พยายามทำทุกอย่างให้เต็มที่ที่สุดใช้ทุนทรัพย์ของตัวเองด้วยฝากทุกคน happy และ support เพราะฉะนั้นอะไรที่มันผิดพลาดก็ ขอโทษขอโทษจริงๆเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดจาก การที่เราอยากจะผลักดันแล้วก็ให้ความสำคัญในทุกๆเขาเรียกว่าทุกๆแขนงทุกๆอิริยาบถขององค์กรวายทุกๆ step ของมันอย่างปีนี้เนี่ยมีงานที่มีประเภทที่เพิ่มเข้ามาคือ The Best Noticeable กับ The Best Coming Soon ซึ่งจริงๆความหมายเดียวกัน The Best Coming Soon คือกำลังจะมาถึงตัดสินจากอะไร Pilot The Best Noticeable คือเฮ้ย มันหวือหวาจังเลยอะแต่มันยังไม่ได้ on air ก็ตัดสินจาก Pilot เหมือนกันหลายๆคนอะมีข้อสงสัยมีดราม่าเกิดขึ้นด้วย
ทุกอย่างมาจากเจมส์หมดใช่ไหม
กับ ทุกอย่างมาจากเจมส์แล้วทีมงานในองค์กร และคณะกรรมการ บางคนบอกว่า หลอกเงินแฟนคลับปะเนี่ย
อ่ะ เอาพระโหวต
ซีรีส์ยังไม่ on เลยให้โหวตกันแล้วแต่จริงๆมีทั้งโหวตและคณะกรรมการตัดสิน เจมส์จัดทำรางวัลนี้ขึ้นมาเพราะอยากให้ผู้จัดและกลุ่มคนที่กำลังจะเข้ามาในองค์กรซีรีส์วายเห็นความสำคัญในทุกมิติและกระบวนการ อย่าลืมนะคะว่า pilot สำคัญมาก กับการตัดสินใจของลูกค้า pilot สำคัญมากกับการประเมินว่างานคุณจะไปต่อหรือไม่ไปต่อ pilot สำคัญมากเพราะมันคือสิ่งแรกที่ทำให้แฟนคลับได้เห็นเพราะฉะนั้น เราแค่หยิบเอา pilot มาตัดสินเพราะอยากให้ทุกค่ายเราอยากผลักดันให้ทุกค่ายเนี่ย เต็มที่กับการทำ pilot
ก็เรียกว่าได้เห็นทุกมุมทุกด้าน
ได้เห็นทุกมุมทุกอย่าง
ฝาก
ปีหน้าอาจจะมีอย่างอื่นเพิ่มเข้ามาก็ได
อ่าฝากปีหน้าเลยไหมฝากปีหน้าเลยไหม
้ คือเอาง่ายๆเลยนะปีหน้าจัดแน่ Y Universe Award 2025 แต่จะมารูปแบบไหนธีมอะไรแล้วจะ ใหญ่แบบไหน รอติดตามแต่เชื่อเถอะค่ะว่าทุกๆปีไม่มีปีไหนเล็กลงแน่นอน
เลิศที่สุดโอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ